สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี วันนี้บุญล้อม มาเลี้ยงวัวนะคะ เอาหญ้าให้วัว ตัดหญ้าให้วัว ใส่หญ้าไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ดูสิคะว้าวุ่นเลย ตัวใหญ่ก็วิ่งชนตัวเล็ก โอ้ย ท้องฟ้าก็ดูสิคะ ฝนก็ทำท่าจะตก เอารถเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวครืมครืม จะตกมาทำไม คนเขาเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ ดูสิคะท่านผู้ชม สงสารคนเกี่ยวข้าวอ่ะ เร่งเกี่ยวเร่งขาย ราคาข้าวก็ ไม่ดีเลยค่ะ อยู่แค่กิโลละ สิบ เอ็ดบาท บางเจ้าก็ได้สิบบาท บางเจ้าก็สิบเอ็ดบาทห้าสิบ สิบเอ็ดบาทยี่สิบค่ะ ข้าวเปียกนะคะ ดูฝนก็ทำท่าจะตก จะมาท่วม เสียงฟ้าร้องฟังดูสิคะท่านผู้ชม โอ้โห มืดเลยค่ะ ไม่รู้ตกทางไหนแล้ว หมู่บ้านใครตกแล้วก็ ตอบหน่อยนะคะ ในระหว่างที่ให้หญ้าวัวว่างๆทอผ้าไหมกันค่ะ มาค่ะ มาหัดทอผ้าไหมกับบุญล้อม ผ้า ไหม เลี้ยงเองนะคะ ไหม แท้ค่ะ นี่ค่ะ เราจะใส่ ไหม ที่ได้ ปั่นไว้แล้ว เข็นไว้แล้วกับโหลด เป็นผ้าโฉนดนะคะ ผ้าสบาย ส่วนมากผู้หญิงจะเป็น ผู้ถือค่ะ ถ้าสมัยโบราณ หญิงคนเฒ่าคนแก่สมัยโบราณเขาจะถือติดตัวเลยค่ะ นี่ค่ะ วิธีทำนะคะ มาดูดอกก่อนนะคะว่า ลายเขาจะเป็นยังไง นี่ค่ะ ลายเขา เป็นไหมลายโบราณค่ะ ขั้นแรก ก็จะเหยียบสามตะโกก่อนนะคะ นี่ค่ะ สามตะโก เสร็จแล้วก็สองนะคะ เป็น สองตะโก ตะโกข้าง ทั้งสองข้างนะคะ เพื่อเอาดอกนะคะ นี่ค่ะ ทีละสองนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ เหยียบลายข้างแล้วก็เหยียบสามตะโกก่อนนะคะ แล้วก็เหยียบข้างอีก เส้นหนึ่ง แล้วก็เหยียบสามอีกเส้นหนึ่ง หลังจากนั้นก็ไล่ไปค่ะ ตะโกที่สอง กับตะโกข้างค่ะ ข้างหลังสุดนะคะ ตะโกที่สี่ค่ะ นี่เลยค่ะ ทำเองค่ะ ปู่ย่าตายายพาทำค่ะ อยู่บ้านนอกเรา เนี่ยเราก็ได้แล้วสองนะคะ ต่อไปก็อีกตะโกหนึ่งเป็นตะโกข้างติดกันนะคะ ตะโกที่สามกับที่สี่ นี่เลยค่ะ เป็นวิถีของชนบทนะคะ เลี้ยงวัวไปด้วย ทอผ้าไหมไปด้วย ทำนาไปด้วยค่ะ ทำหลายๆอย่างค่ะ ยามว่างค่ะ มาตะโกใหม่แล้วนะคะ ตะโกข้างทั้งสองด้านค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปเราก็จับเป็นดอกนะคะ หลังจากเหยียบตะโกสามแล้วก็เราก็จะมาข้างหลัง นับจากข้างหลังทั้งสองเพื่อเอาดอกนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นดอกจูมค่ะ เป็นเกสรข้างใน ล้อมทอนานแล้วนะคะ ยังไม่ตัดสักที เดี๋ยวไปโน่น เดี๋ยวไปนี่ ไม่ค่อยได้ทำค่ะ เนี่ย ก็ไล่มาจากข้างหลังนะคะ นี่ค่ะ ตะกอที่สามกับที่สี่ ครั้งละสอง รอบนะคะ เหยียบตะโก ครั้งละสอง นี่ค่ะ ต่อไปก็ตะโกข้าง ได้ดอกแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ต้องดูดอกตลอดเวลาค่ะ ถ้าจะ มัวนั่ง คิด กับตะโกนี่ไม่ได้นะคะ ต้องดูดอกค่ะ ไม่งั้น ลายไม่ถูกค่ะ ต้องดูลายออกด้วยค่ะ ว่าเขาจะไปทางไหนยังไง ใช้เวลาหน่อยค่ะ แล้วก็ต้องมีสมาธินี่ค่ะ ติดดอกแล้วนะคะ ดอกหนึ่ง ได้ดอกหนึ่งแล้วค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะลายของผ้าไหมที่ทอนะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม หรือลายดอกแก้วนะคะ สมัยโบราณเขาจะเป็นสี่สาย แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่นิยมแล้ว นิยมสามสายค่ะ สามกับเกสรข้างข้างในนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ยเกสรเขาเรียกว่าเกสรดอกแก้วค่ะ แค่นี้นะคะ